สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งสินค้านะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่รถไปรษณีย์นะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับเตรียมส่งเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่แบบบูธนะครับนี่ครับส่งลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับนี่เครื่องนี้ ลูกค้าโทรมาสั่งเมื่อเช้านี้นะครับ เครื่องหยอดข้าวนะครับ6แถวจานคู่แบบบูธครับ ใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่14แรงขึ้นไปนะครับจนถึง47แรงได้นะครับตัวนี้1กงจักรด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร30นะครับ1เมตร30นี่นะครับ1เมตร30ระหว่างขาก็จะห่างอยู่ที่25เซนนะครับ ตั้งมา25เซน25เซนนะครับ จานแหวก แบบบูทนี่ขนาด12นิ้วใหญ่นะครับ12นิ้วใหญ่ ดูถังข้าวด้านในนะครับถังใหญ่นะครับใส่ได้ประมาณถังละ15กิโลนะครับ จานด้านในจะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับเจาะมาให้4รู ลงเป็นหลุมเป็นกอประมาณสัก20เซนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้นะครับตัวนี้นะครับจะเจาะมา6รูนะครับ6รูจะลงถี่กว่าเดิมนะครับผมจะลงสักประมาณสัก5เซนถึง10เซนนะครับตัวนี้ แล้วก็แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับสลัก3ตัว ถังข้าวใส่ได้ถังละประมาณ15กิโล2ถังก็เกือบ30นะครับตัวนี้30กิโล นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือด้านหลังนะครับ นี่ครับกงจักรใหญ่นะครับด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับ กบดินให้ไปกบข้าวนะครับกบดินไหม ส่วนตัวนี้นะครับปรับสูงต่ำ ปรับสูงต่ำใส่คอรถไถนะครับ ถ้าหมุนน็อตขึ้นดันสปริงด้านหลังขึ้นนะครับ คอด้านหน้าก็จะ ต่ำลงไปนะครับ จะกดลงไปนะครับทำให้จาน นี้ครับ เข้าดินลึกลงนะครับ ก็ สามารถปรับได้นะครับเลือกขนาดว่าจะเอาขนาดไหนนะครับตัวนี้ ลืมบอกราคาเครื่องนะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่17,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ 17,000 บาท รุ่นถังใหญ่นะครับ มีทั้งแบบบูทแล้วก็แบบลูกปืนนะครับ แบบลูกปืน 21,000 บาทนะครับ แบบลูกปืน 21,000 บาท แบบบูทรุ่นนี้ 17,000 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งครับรถไปรษณีย์คันใหญ่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 062 754 5665 081 120 6955 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ